เราเชื่อว่านวัตกรรมเนี่ยจะสร้างความแตกต่างให้กับลูกค้าหรือว่าผู้ที่ใช้บริการของเรานะคะ ซึ่งเราเชื่อว่านวัตกรรมนะคะจะเป็นการยกระดับธุรกิจให้สามารถก้าวขึ้นไปทัดเทียมกับ World Class สุดท้ายแล้วลูกลูกค้าเองก็ได้รับความพึงพอใจกับสิ่งที่เราให้ค่ะ ดร.ทิพนครินทร์ บุญเฟื่อง Senior Researcher ศูนย์พัฒนาผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยี เอส ซี จี พี ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์และบริการ ประเภทการออกแบบบริการ เอส ซี จี พี ให้ความสำคัญกับทางด้านสิ่งแวดล้อม ปัญหาเรื่องการจัดการเรื่องมลภาวะทางอากาศ หรือว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยค่ะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่รับรู้ได้ง่ายนะคะ แต่ตรวจวัดได้ยาก เราเองมองว่าปัญหาเรื่องกลิ่นเนี่ย ถ้าจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย ก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชุมชนกับโรงงาน ซึ่งตัวดมเองเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการหรือว่าสังคมในการจัดการปัญหาเรื่องกลิ่นอย่างมีประสิทธิภาพ และก็สามารถที่จะยกระดับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนและโรงงานค่ะ ดมเนี่ยเป็นงานบริการที่เข้าไปตอบโจทย์ปัญหา pain point ของโรงงานที่มีประเด็นปัญหาเรื่องกลิ่นนะคะ ซึ่งกลิ่นเหล่านี้ก็ส่งผลกระทบต่อชุมชน ซึ่งเราเนี่ยจะเข้าไปช่วยในการ verify problem ของเขา แล้วก็หา solution ที่เหมาะสม และสุดท้ายระบบตรวจวัดที่เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็จะสร้างข้อมูลแล้วก็การแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพให้กับโรงงาน เมื่อปัญหาเรื่องกลิ่นจบไปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับโรงงานก็จะดีขึ้น อีกทั้งเรายังช่วยยกระดับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนนะคะ ถ้าจะมองในมุมของเศรษฐกิจค่ะ เรามองว่า ดมเนี่ยจะช่วยในการลดการนำเข้าอุปกรณ์ตรวจวัดจากต่างประเทศ แล้วก็สามารถที่จะขยายผลใช้งานได้อย่างกว้างขวางค่ะ ในฐานะที่เป็น นักพัฒนาวิจัยนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนเจ้าของนวัตกรรมดีๆนะคะ ให้เข้ามาประกวดงานนวัตกรรมแห่งชาติ เพราะว่าจริงๆเราเชื่อว่าตอนเราพัฒนาเนี่ยเราคงไม่ได้คาดหวังรางวัล แต่ว่าถ้ามีโอกาสที่จะเข้ามาประกวดเนี่ยก็จะเป็นเวทีหนึ่งที่จะช่วยสร้างความมั่นใจ แล้วก็ความน่าเชื่อถือของงานนวัตกรรมของคุณนะคะ แล้วก็อย่ารีรอที่จะประกวดเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสดีๆที่เราจะได้รับคอมเมนต์ดีๆจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งเราก็สามารถนำมาใช้ในการพัฒนางานของเราได้ต่อไปค่ะ